สำหรับพิธีกรรมเริ่มเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นประเทศอังกฤษ สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำของหลวงพ่อเพื่อกลั่นกายวาจาใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ และตรึกระลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายวิสาขประทีป โดยมีกัลยาณมิตรหลิว ฮั่นเจา และกัลยาณมิตรนิโคลเชน เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายยารักษาโรคเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรชอบเจริญพาณิชย์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยกัลยาณมิตรอลิสา Cox เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรกันนิกา พาร์คเกอร์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ตัวแทนสาธุชนทุกท่าน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ และได้รับพรพร้อมรับฟังโอวาทจากท่านประธานสงฆ์เนื่องในวันวิสาขบูชา ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีจุดวิสาขประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร โดยได้ร่วมกิจกรรมออนไลน์ผ่านระบบซูม พร้อมศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ด้วยความปลื้มปิติทุกท่าน สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้ยังคงจัดแบบออนไลน์เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งคณะกัลยาณมิตร วัดพระธรรมกายลอนดอน ต่างให้ความร่วมมือในการร่วมกิจกรรมงานบุญดังกล่าวเป็นอย่างดีค่ะ